สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ มาทานข้าวนะคะ วันนี้ได้ผัดพริกแกงเผ็ดปลาทูสดนะคะ ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ไม่ใช่มันฝรั่งนะ นี่หน่อไม้ฝรั่ง มาเลย ถ้วยข้าวยายนา มาทานด้วยกัน เปิบเลยนะคะ ทานคนเดียวจัดเลย ทำเอง ทานเอง ปลาทูสดๆเลยนะคะ รู้สึกจะเผ็ดนิดๆ ยังไม่ทันได้กินเลย มามามา ร้อน อันนี้ไม่ใช่ฉู่ฉี่ปลาทูนะคะ เป็นผัดพริกแกงเผ็ด นานำปลาทูไปทอดก่อน ทอดพอเขาเหลืองๆ ก็ไปผัดพริกแกง แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่ผงนัว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือเหยาะไปนิดๆ แล้วก็ชิมรสนะคะ เราจะเน้นหวานนิดๆ พอได้ที่แล้วก็เอาปลาทูลงไปเคี่ยวนิดนึง เคี่ยวเพื่อที่จะให้พริกแกงเผ็ดน่ะ เข้าเนื้อปลาทูนะคะ ส่วนหน่อไม้ฝรั่ง นาก็นำไปลวกก่อน เพราะว่าถ้าเราลวกเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเราจะใช้กี่นาทีในการผัดนะคะ พอเราลวกเสร็จแล้วเนี่ย เวลาปลาทูเสร็จ คือเข้าเนื้อเนี่ยเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาหน่อไม้ฝรั่งน่ะใส่ไปเลย แล้วก็แค่คนๆๆให้เขาอยู่ในน้ำ ไอ้น้ำซอสนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องทำนานนะ ทีนี้ก็ทานเลยจ้ะ ราดข้าว แซ่บพี่น้อง ปลาทูสด เขาจะเนื้อนิ่มมากเลย ปลาทูสดที่ฮ่องกงถูกนะ เขาจะขายเป็นถ้วย เป็นจาน จานหนึ่งก็ไม่กี่เหรียญเอง ถูกแล้วก็มีวิตามินด้วยเนาะ เพราะว่าเป็นปลาทะเลนะคะ ปลาทูเราสามารถทำไปทำอย่างอื่นได้เนาะ จะเป็นฉู่ฉี่ปลาทูก็ได้ ต้มยำก็ได้ ต้มยำเราใส่พริกป่น แซ่บ ใส่ เขาเรียกอะไรอะ ผักชีฝรั่ง หอมๆ เนาะ ใบมะกรูด โรยหน้า แซ่บเลยแหละ เดี๋ยววันหลังนาจะมาทำเป็นต้มยำ ช่วงนี้ปลาทูเยอะ มีแต่ตัวสวยๆ ครั้งที่แล้วนาก็มาทำเป็นปลาทูนึ่ง อร่อย หมักใส่เกลือ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ เวลาก็ผ่านไปแล้ว ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ